เพื่อนสซรมิกาทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทสำหรับคืนนี้ที่กำลังบันทึกอยู่นี่เป็นคืนของวันที่9ตุลาคม2526สำหรับวันนี้ที่พูดมาแล้วก็จบเรื่องราวของธุมบริกาสูตร ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสมีครท้ปฏิภาชกแต่ว่าในตอนท้ายเรื่องพระองค์ทรงตรัสว่าถ้าบุคคลใดปฏิบัติเข้าถึงแก่ความดีที่พระองค์ทรงสั่งสอนองค์สมเด็จพระจินวรทรงยืนยันว่าถ้าปฏิบัติต่อไปตามขั้นของอริยสัจ ถ้ามีบาร,รมีแก่กล้าจะได้บรรลุอรหันต์ภายในเจ็ดวันถ้ามีบาร,รมีอย่างกลางจะได้บรรลุอรหันต์ภายในเจ็ดเดือนถ้ามีบาร,รมีอย่างอ่อนก็จะได้บรรลุอรหันต์ภายในเจ็ดปีตอนนี้ระบรรดาท่านพิสุสมมณีนนทั้งหลาย พระบรรดาญาโยมพุทธบริษัทต,ต้องหันเข้ามาสนใจกับภริยสัจคำว่าอริยสัจนี่หมายความว่าเป็นสัจจะอันหนึ่งที่ทำคนให้เป็นพระอาิยเจ้าสัจจะหมายถึงความจริงรคือบุคคลที่จะเป็นพระอรเรเจ้าได้ต้องยอมรับความจริง ความจริงที่ยอมรับถอยไว้ได้ก็คือทุกข์ก <c oughs> ารเกิดเราพบกับความทุกข์เป็นความจริงอันหนึ่งและก็สิ่งที่เราให้ทำให้เราเกิดเป็นทุกข์ก็เพราะอาศัยสมุทรไทยกาว่าสมุทัไทยได้กตัญหาวันนี้ก็มาพูดถึงทุกข์กันเท่านั้นก็พอ าบุคคลใดเห็นทุกบุคคลบุรณะผู้นั้นือวเห็นอริยสัจบุคคลใดเห็นอริยสัจบุคคลนั้นเอวเห็นนิพพานสำหรับทุกได้ความเกิดเหตุที่ทำให้เราทุกได้ความเกิดอย่างเดียวถ้าเราไม่เกิดก็ไม่ไม่มีอะไรเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราเกิดมาแล้วขอได้โปรดช่วยพิจารณาให้ดีว่าเราต้องพบอะไรบ้างสิ่งที่เราจะพบจัดว่าเป็นนามธรรมาหรือว่ามันจะเป็นรูประธรรมก็ช่างเถอะถ้าพูนเขินพูดไปพูดมาก็จะเถียงกันนั่นก็คือความรัก เื่อเราเกิดมาเราเราต้องพบกับความรักพระพุทธเจา้าทรงตรัสว่าความรักมีที่ไหนความทุกข์มีที่นั่นความรักมีที่ไหนความเศร้าโศกเสียใจมีที่นั่นความรักมีที่ไหนภัยอันตรายมีที่นั่นรวมความเมื่อสิ่งที่เราทําให้เราทุกข์ก็ได้ตัวเกิด เมื่อเกิดแล้ววันต้องมีความรักรีกความรักทำให้ทุกข์ขอพูดทุกอย่างเดียวถ้าเรามีบิดามันดาคนทุกคนต้องมีพ่อมีแม่ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ก็ไม่รู้จะเกิดมายัางไงนคนที่มีพ่อมีแม่เรามีพ่อมีแม่นะพ่อแม่ทันทุกขพวกเราเราอาจจะไม่เห็น แต่ว่าเราก็ทุกจะเนื่องจากท่านเหมือนกันถ้าเราเป็นคนดีเรามีความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ก็ทุกน้อยหน่อยแต่ถึงยังไงก็ดีชีวิตขอเงเราท่านก็ทุกเพื่อเราทั้งชีวิตแต่ว่าเราจะทุกเพื่อท่านก็หนึ่งเมื่อเราโตขึ้นมา มีสติปัญญาพยาพยารรมโน่นทำนี่ได้บ้างก <c oughs> ็สามารถจะช่วยวิดามรรดาให้มีความสุขงานการทุกอย่างที่เราทำเพื่อท่านมันเป็นงานการเพื่อความทุกข์เพราะเราต้องทุกเข้าไปทํามีความเหนื่อยมีความยากบางครั้งก็ต้องฟัน่านตรายอดหลับอดนอน เคยได้มาเสื่องทรัพย์สินที่รวมความว่าเรามีพ่อมีแม่เราก็ทุกข์เพราะพ่อเพราะแม่แต่คนที่ทุกข์เพราะพ่อเพราะแม่นี่พระเจ้ทาทรงตัดว่าเป็นคนดีมีความกตัญญูทุกคนเรื่องความกตัญญูย,ยกไปเอาความเป็นทุกข์กันก็นแล้วกันถ้าบิดามารดาท่านป่วย เราก็ต้องเพิ่มทุกหนักต้องหาหมอมารักษาหายาไม่บริโภคไปกำจัดโรคไปใข้เจ็บการหามาต้องจับใจ่ายใช้สอยเรื่องเงินทองเองินทองกว่าจะได้มาก็สญสนหนักมีความลำบากยากเข็นแต่ก็อย่าลืมนะเท่าที่พูดอย่างนี้ไม่ได้พูดให้เป็นคนอักตันยูไม่รู้คนคน แต่ว่าจงทราบบกวิดามันดาท่านทุกเพื่อเราหนักกว่านี้มากท่านทุกเพื่อเราตั้งแต่เราอยู่ในคันเราอาจจะมองไม่เห็นแต่คนที่เคยมีลูกจะรู้สึกว่าเริ่มตั้งคันมันมีทุกข์ขนาดไหนพอลูกออกมายังเดินไม่ได้ช่วยตัวเองไม่ได้พูดไม่ได้ บีดามันดาต้องทุกข์ต้อใจใส่เป็นกรณีพิเศษเหนื่อยกายก็แล้วเหนื่อยใจก็แล้วเหนื่อยทรัพย์สินก็แล้วเพื่อความเป็นอยู่คนโลกยังไงยังไงก็ขอให้ลูกมีชีวิตท่านทุกข์หนักแต่เรามาทุกข์แค่ท่านป่วยไข้มส่สบายจะไปนึกว่าทุกข์เกินไปนั่นไม่ถูก แล้ก็ทุกพอดีกับความดีของบิดามันได้ที่ทุกคนเรามันก็ไม่ถูกมันไม่ถึงยังไม่ได้เสกของท่านแต่ถึงยังไงเราก็ต้องทุกข์ทุก์อยากจะแห่งสันหายจากโรคภัยไข้เจ็บแต่ถ้าบังเอิญท่านไม่หายท่านต้องตายเขาน,นีหนักมากเพราะอะไรรู้ว่าถ้าหากว่าท่านต้องตายไปนี่ คนที่เป็นที่ป,ปรึกษาที่เป็นทั้งเสือสำคัญคอยให้สติสมัจัญ,ญาเราอยู่หมดไปกำลังใจจะมีแต่ความอ้างว้างมีความเปล่าเปลี่ยวอารมจิตที่เป็นสุขจะเกือบจะหาไม่ได้เลยนี่กำลังที่เรามีบิดามันดาเราก็ทุกนี่ทุกขบิดามันดานะ แต่อย่าลืมว่าบิดามารดาและพ่อแม่ท่านทุก์มากกว่าเราที่ทุก์เพื่อท่านเอนต่อมาถ้าเราเกิดมีคนรักถ้าเรายังไม่มีรักเราก็ยังไม่ทุกถ้ามีคนรักกันมาเริ่มทุกว่าคนรักจะรักเราหรือไม่รักเมื่อเขาบอกว่ารักแล้วเขาแยซื่อสัตว์ต่อความรักหรือไม่ อันนี้กำลังใจมันก็เป็นทุกข์แล้วถ้าหากว่าถ้ามีการมีความรักถ้าเกิดแต่งงานแต่งการกันขึ้นความสุขใจความพอใจมันก็เกิดขึ้นแต่มันก็เพิ่มทุกข์ภาระที่ต้องเอาใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายฝ่ายสามีและภรรยา รรวมทั้งฝ่ายพวกพ้องของสามีและพัญญาด้วยความหนักใจมันยังเพิ่มขึ้นมามากนี่ความทุกข์เมื่อจะตามมานี่ว่าจะเรื่องความรักถ้าบังเอิญคนรักป่วยเราก็ทุกข์เพราะคนรักคนรักต้องตายพลัดพากจากไปเราก็ทุกข์เพราะคนรักที่ความรักเป็นปัจจัยของความทุกข์ ใน,นด้านนี้ความโลภความอยากจะร่รวยคนเกิดเมื่อมาแล้วตั้งอยากรวยด้วยกันทุกคนการอยากรวยเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความจริงก็เป็นเป็นทุกข์แน่นอนเพราะการอยากรวยนี่ต้องเพิ่มแรงงานเพิ่มการงานทุกอย่างจะต้องหาไมา่ได้ตามที่เราปรารถนา จะอดหลับอดนอนฟันฝานอะไรย,ยังไงก็ตามพร้อมที่จะหามาการหาอย่างนั้นเพื่อเปรียกายของความทุกข์เมื่อได้ทรัพย์สินมาแล้วก็ยังไม่หมดทุกข์มันเปลี่ยนจากทุกข์หามาเป็นทุกข์เก็บทุกข์ต้องระวังรักษาเกรงว่าทรัพย์สินจะสลายตัวไป ถ้าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นต้องสลายตัวไปความทุกข์หนักมันเกิดขึ้นตัวความว่าการเกิดขึ้นมาเราต้องการความร่ำรวยจิตมันต้องการจิตต้องการความร่ำรวยประเภทน,นี้ก็เป็นการต้องการความทุกข์ต่อมาขอพูดสั้นๆจะได้เข้าใจง่าย เรื่องความทุก์นีคขามรนดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโปรดทราบจะไม่พูดละเอียดแค่ชี้แนะสั้นๆเท่านั้นเองเไม่มีความเข้าใจว่ารักก็มีทุก์โลภก,ก็มีทุกตอนนี้นเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วในกิเลสมันก็ตามมาอีกนอกจากกิเลสความรักกิเลสความโลภก,กิเลสความโกรธมันก็ติดตามมา เจ้ากิเลสความโกรธนี่จริงๆมันก็มาจากความรักถ้าเราไม่รักเราก็ไม่โกรธถ้รารักเราจรึงโกรธคนที่เรารักอย่างคู่ครองของเขาเราก็ดีเพื่อนของเราก็ดีบิดามันดาญาติพี่น้องของเราก็ดีและร่างกายของเราก็ดีเรารักคนที่เรารักทุกคน ถ้าถูกลังแกคมเห็นันเลงร้ายอะไรเราก็โกรธบุคคลที่เขาทำอย่างนั้นอันน้นเราก็ไปมองดูคนที่เราไม่รักถ้าความรักไม่มีมันจะไม่มีความทุกข์ทางนี้เพราะอะไรเพราะคนที่เราไม่รักเขามีภัยอันตรายขนาดไหนเราก็มีความรู้สึกเฉย ถ้าเกิดล้มเกิดตายขึ้นมาเราก็มีความรู้สึกเฉยเฉยเขาจะอดอยาขนาดไหนก็ตามเราก็มีความรู้สึกเฉยเฉยเพราะนี่เราไม่ได้รักหากว่าคนของเราที่รักเมียนรายขึ้นมาเราก็โกรธได้โกรธเป็นปัจจัยของความทุกข์อยากจะฆ่ากันอยากจะมีค่าเก่งค่าอยากจะเป็นศัตรูก,ก,กันอารมณ์ความสุขไม่มีต้องคิดจะทำร้ายเขา เมื่อยังทำรายเขาไม่ได้กำลังใจก็เต็มด้วยความเดือดร้อนปัญหาการของความทุกข์นี่รวมความมาตัวเกิดตัวเดียวที่ทำให้เราทุกข์ต่อมาความหลงความหลงว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้มันจะอยู่กับเราตลอดการตลอดสมัยบิดามรรดาผู้มีพระคุณใหญ่ท่านจะต้องไม่ตายจากเรา พัญญาที่รักสามีที่รักบุตรทดาที่รักเพื่อนที่รักจะต้องอยู่กับเราตลอดการตลอดสมัยนี่เป็นอาการของความหลงคิดผิดแต่แทบสิ่งทั้นหลายเหล่านี้จะต้องเป็นไปตามกฎธรรมดาเขาจะทรงตัวอยู่ไม่ได้วาระความแก่เข้ามาถึงเขาจะต้องแก่ วาระความป่วยไข้ไม่สบายเข้ามาถึงเขาก็ต้องป่วยไข้ไม่สบายเม,มยื่อความตายเข้ามาถึงเขาก็จะต้องตายวาระที่จะพ้นพากจากกันตามกฎของกรรมมีขึ้นเขาก็ต้องไปเมื่อเขาไม่ไปเราก็ต้องไปถ้าการอย่างนี้เราไม่เคยคิดจ้มันมีขึ้น ถ้ามันมีขึ้นมาอะไรเราก็เกิดเป็นทุกข์เหมือน,นั้นนี่ราความความทุกข์จากความหลงภายนอกหรือสิ่งที่มีสช่นกันจริงๆก็คือหลงภายในภายในได้ไมีลึกซึ้งอะไรภายในก็เป็นภายนนอกเป็นการเดินในตัวของเราความรู้สึกของคนมักจะมีความรู้สึกคล้ายกับความเป็นจริง ในเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วสิ่งที่เราต้องรับเป็นมรดกตกทอดสืบกันนั่นคือความแก่ความป่วยความพัดพลาดจากของรักของชอบใจและความตายแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้คิดอย่างนั้นหลงซี่ร่างกายของเราเป็นเด็กเราอยากเป็นคนหนุ่มคนสาว บางครั้งบางคราวแล้วก็หลงลว่าเราหนุ่มเราสาวจริงๆอันนี้เริ่มหลงตั้งแต่เด็กต่อมาจงกว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวและจิตใจมักจะเหยียดหยามคนแก่ว่าเมียกายงกุกเกื่อนไม่มีการคล่องตัวแต่ความจริงกไ็ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องแก่เหมือนท่านเล่นหลงหนุ่มหลงสาว ให้ความเป็นหนุ่มเป็นสาวมันจะอยู่นานไม่ได้มันก็ค่อยๆเดินคลานเข้าไปให้ความเป็นคนแก่ท่น,นี้ถ้าเกิดการแก่เขาจริงๆก็ยังหลงอีกหลงว่าตัวเองยังไม่แก่คิดว่ายังหนุ่มยังสาวทันนี้ถ้าความแก่มันปรากฏแต่คิดว่ามันไม่แก่การคล่องตัวไม่มีเท่าเดิม สติปัญญาความคิดไม่คล่องตัวเท่าเดิมแต่งกายแดงใจไม่คล่องตัวเท่าเดิมเมื่อต้องการกําลังเท่าเดิมขึ้นมาเมื่อทําไม่ไหวอาการาเมื่อเกิดความทุกข์แต่ต่อมาคนแก่บางคนก็รู้ตัวว่าแก่แต่ความจริงความรู้สึกของคนที่มีกิเลสแก่มากแสนมากแต่มีความรู้สึกแก่นิดเดียว บางท่านหมดความรู้สึกคิดว่าไม่แก่ซะเลยเจะคนคราลูกเขาหลานอยากจะได้มาเป็นคู่ครองให้เยอะไปลืมตัวลืมความเป็นจริงนอาการของความทุกข์มันก็เกิดตอนนี้มันหลงตัวอย่างนั้นอาการเกิดขึ้นกับร่างกายความแก่เข้ามาถึงความงกกโง่เงืเ่อนปลากฏดกดทุก ความป่วยไข้ามาสมบายเกิดขึ้นมาในร่างกายของเราก็ทุกข์ความหิวความหายเกิดขึ้นมาก็ทุกข์หนาวเกินไปร้อนเกินไปก็ทุกข์ปวดอุจจาระปัสสาวะก็ทุกข์ต่อมาถ้าทราบข่าวว่าความตายจะเข้ามาถึงเพียงแต่ว่ามีใครสักคนหนึ่งพยากรส่งเดช มื่อเธอเนี่ยจะเส้นชีวิตอายุขยจะหมดแล้วจะต้องตายชะตาขาดที่เจอมากแสนมากวิ่งวุ่นกันกลับชะตาจะขาดแล้วไม่ขายเข้าไทรับแต่ทุนและทรัพย์สินเริ่มขาดทางนี้ที่เพราะอะไรเพราะทุกใจมันมันดานเขามัวกลชะตาขาดจะตายก็เลยไม่อยากตาย ไม่อยากให้าตาไม่ขาดต่อไปก็พยายามไปต่อชะตาไปหาหมอสะดอกเขาบ้างไปหาหมอต่อชะตาบ้างไปหาหมอต่ออายุบ้างอันนี้ความจริงมันเป็นไปไม่ได้ถ้าวาระมันเข้ามาถึงจริงๆใครก็ตายอย่าลืมว่าพระอราหันต์ถ้าเป็นยอดของบุคคลดี ตายสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจอมอรหันต์ก็สรงนิพพานไม่มีใครจะทรงตัวทรงกายอยู่ได้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายแต่ความหลงอย่างนี้มันก็มีแต่คนจนได้ความหลงมีมากเท่าไรความทุกข์มีมากเท่านั้นกรงคลามความทุกข์ไม่เกิดกับเราอย่าลืมนะ เรื่องความทุกข์เนี่ยบรรดาเพื่อนพิสูจน์สมยัยั้งหลายค่อยๆค,คิดจงอย่าคิดว่าเราจะเห็นความทุกข์จริงจังครบถ้วนภายในวันเดียวค่อยๆค,คิดบันทีเราจะน้อยเห็นคนเดินไปเดินมาถ้าพอจะถามก็ว่าเขาไปธุระอะไรคำว่าธุระของเขานั่นเป็นเรื่องของความทุกข์ทั้งหมด ที่เขาต้องเดินไปเพราะใจเขาเป็นทุกข์เราว่าเสียงนั้นจะไม่สําเร็จสูความปรารถนาความทุกข์มันมีมาตั้งแต่ก่อนเขาจะเดินมาคนที่เดินร่วมกันเริ่มงกำลังเขาความรักต่างคนต่างก็มีทุกข์คิดให้ดีคนที่อยู่ร่วมกันจนกระทั่งมีลูกมืเต้าทุกคนก็เพิ่มความทุกข์อันนี้สังเกตง่าย มาดตูตัวของเราตัง้งแต่วันเกิดถึงวันนี้มันมีความสุขและความทุกข์วันไหนที่เราไม่หิวไม่กระหายไม่ต้องกินข้าวกินปลามีกําลังดีมีไหมก็จะตอบว่าหาได้ยากถ้ามันมีขึ้นมาจริงๆก็ดีแต่ความจริงมันไม่มีความหิวก็หายไปการของความทุกข์มันมีกับเรา โรคภัยไข้เจ็บมีกับร่างกายของเราการประกอบอาชีพต่างๆเพื่อส่งชีวิตอยู่มีในร่างกายของเราความแก่เป็นประจำวันคลายข้อหาความตายมีกับเราทุกวันความป่วยไข้ไม่สบมมายมีกับเราทุกวันอาการที่เฉียดเฉียดความตายมีกับเราเสมอก็รวมความบ่งทุกข์ให้เห็น มองทุกอห็นงแล้วก็ต้องมองจิตใจใช้ปัญญาจุดหนึ่งใช้ปัญญาเ่นน้อยค่อยๆค,คิดอย่าหักโหมมากเกินไปจะเลยดคยีค่อยคิดว่าคนทุกคนในโลกนี่มีสภาพเป็นอย่างนี้สัตว์ทุกตัวในโลกก็มีสภาพเป็นอย่างนี้ คนชั้นดีหนือคนธรรมดาทั้งหมดคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าในแก่ร่างกายหรือขันห้าเอาว่าองค์ก็มีสภาพอย่างนี้บุคคลผู้ดีรองลงมาคือพระอรหันต์ทั้งหลายท่านทั้งหลายก็ต้องมีสภาพอย่างนี้เช่นเดียวกัน จิตใจของเราก็ยอมรับตัดถือกฎของความเป็นจริงค่อยๆย,ยอมรับนะครับอย่าฝืนมันเร็วมันไม่มีความรู้สึกได้ง่ายนักหรอกแต่ถ้าเราคิดทุกวันทุกวันจิตใจจะเป็นสุขคิดไปคิดมาคิดว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาของคนละสัตว์ที่เกิดมาการเกิดของคนละสัตว์ต้องอาศัยขั้นห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขาริญญาณ ถ้าพูดอย่างนี้ก็กลุ้มใจหรือเปล่าก็ต้องอาศัยร่างกายคือจิตหรืออาทิสมารกายเข้ามาเสิยงในร่างกายเนื้อร่างกายเนื้อที่ประกอบปฏิทัศน์สี่เป็นเรือนร่างหรือเป็นหนุ่นถ้าเป็นเป็นหุ่นสำหรับอาศัยชั่วคราวมันมีอาการสุดโทม ยอมรับกฎธรรมดามองคนทุกคนเขาเต็มไปด้วยความทุกข์มองสัตว,วท์ทุกประเภทเห็นก็เต็มไปด้วยความทุกข์มองร่างกายของเรามันเต็มด้วยความทุกข์มันสดสบไม่มีทุกขเวทนาทุกวันมองไปมองมาใช้ปัญญาพิจารณาพิจิตรค่อย,ค,อย,ค,อยคิดไปทุกวันวันหนึ่งแต่ละว,วันเราพบอะไรเราก็พบแต่ความทุกข์ ลืมตายขึ้นมาเราไม่พบความสุขจริงจังสมบัติยิ่งมากความทุกข์ยิ่งมากบริวารยิ่งมากความทุกข์ก็ยิ่งมากแล้วเราจะทำยังไงก็อยอมรับน้ำถือกฎธรรมดาคิดตามที่พระพุทธเจ้าแต่คิดค่อยคอยคิดว่าความจริงการที่เราเกิดมาเป็นคนนี่เราโง่ส่ยโง่ การเกิดมาเป็นคนแทนทีน่จะพบกับความทุกข์กบความสุขมันก็พบกับความทุกข์ตลอดเวลาถ้าเราไปเกิดเป็นสัตว์มันจะทุกข์มากกว่านี้เพราะมีความปรารถนาไม่สมหวังสัตว์มีความรู้สึกเท่าคนแต่ความปรารถนาไม่สมหวังเท่าคนมันก็ทุกข์มากขึ้น เป็นอสูรากายเป็นเปร ت, ตจละเป็นสัตว์นรกจะหนักขึ้นไปกว่านี้ถ้าเราไปเป็นเทวดาหรือพรหมก็มีความสุขโชคราวไม่ช้าไม่ไนานก็ต้องโดดกลับมาโตอีกฉะนั้นเราจะต้องหาทางความปลดทุกข์ด้วยการยอมรับรับถือทุกข์มันซะเลย ยอมรับความจริงว่าทุกข์่มาจากร่างกายร่างกายมีมาได้เพราะอาศัยความเกิดเป็นเหตุฉะนั้นเราก็ใช้ปัญญยาย,ยอมรับตั้งถิ่ว่ามองร่างกายของใครก็าตามร่างกายทุกร่างกายจะต้องมีความแก่เข้ามาครอบงำทุกวินาทีอาการของความแก่เป็นยังไงกำลังกายสุด ผิวพันธุ์สุดผมเผา,าสุดฟันหักมอหลอกอสุดเติวัญญาสูมแล้วก็ชีวิตเดินก็กหาความตายความเปลี่ยนแปลงร่างของร่างกายจะไม่มีเมื่อความแก่เข้ามาถึงคิดไว้ว่านี่เป็นธรรมดาของมันแล้วก็สักวันหนึ่งก็น,น่าในเวลาไม่ช้านักมันก็ต้องตาย เป็นเรื่องของร่างกายนอกจากนั้นร่างกายมีขึ้นมาแล้วมันก็มีความป่วยไข่เป็นธรรมดาเป็นเรื่องของมันหากว่าเราไม่มีมันหรือมันไม่มีเราอาการทุกอย่างนี้จะไม่มีกับเราเมื่อบองเห็นทุกบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องใช้ปัญญาพิจารณาหาความเป็นจริง มองไปมองมาจนทั้งใจเห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์แปรลงของใจไม่มีทุกข์ตัวนี้นหะ่ะที่พระพุทธเจ้าต้องการที่ผมพูดทุกมาซะตั้งเยอะแยะในความจริงมันยังไม่ใกล้ไม่เฉียดไม่หมดเข้าไปหรอกมันได้เล็กน้อยต่วนไปวนมาเพื่อความเข้าใจขบันดาทต่พระตบริษัทจุดที่มีความสำคัญคือมองเห็นร่างกายเป็นทุกข์ ร่างกายของเราเป็นทุกข์ร่างกายของบุคคลอื่นก็เป็นทุกข์ร่างกายของใส่จะเป็นทุกข์แต่ใจของเราไม่ทุกข์ใจของเราไม่ทุกข์เป็นไงเพราะใจมีปัญญาใช้สังขารุเปเกขาย,ยาณคือวางเฉยในร่างกาย ยอมรับนักถือตามความเป็นจริงว่าร่างกายสภาพจริงข็งมันเป็นอย่างนี้ที่เราต้องเข้ามาใส่ร่างกายที่ประกอบด้วย่าทางสี่เพราะความโง่งเง่าเต่าต,ตนของเราสมัยใช่ก่อนมีปัญญาแต่ไม่ได้ใช้ปัญญามีตามองแล้วไม่จำมีหูได้ยินเสียงแล้วไม่จำตามองเห็นเด็ก จากเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวจากหนุ่มเป็นสาวเป็นคนใบกลางคนจากวัยคนจนเป็นคนแก่แล้ว,วคนป่วยไข้ไม่สมบายคนยากคนจนคนลำคนรวยมีฐานะไม่เสมอกันคนขัดคอกันคนทะเลาะกันคนมีทุกข์พะลุพะเต่าเยอะเห็นแต่เราไม่จำเพราะที่เราไม่จำอย่างนี้เราจรึงมีมีความทุกข์ โอโก็ได้ยินสภาพอย่างนี้เราไม่จำอีกจึงมีความทุกข์แต่ชาตินี้เราจะจำละเราจะจำละแล้วเราก็จะละเรียกว่าจำละจำไม่ว่าขึ้นชื่อร่างกายอย่างนี้สภาพมันเป็นทุกข์เราก็ได้มีร่างกายอย่างนี้ชาติเดียวเป็นชาติสุดท้ายจิตวางเฉยในยร่างกายอเอาแก่หรือเชื่นจ้า ในายใหญ่ใจแก่ก็เชิญแก่ป่วยหรืปอป่วยก็เชิญจ้าฉันทราบจากการเจ็บไข้มันสมายรู้จตกใจไม่เป็นทุกข์เรมเป็นสุขถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของมันเท่านีร้ระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านถ้าท่านเห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์ใจหมดทุกข์เมาาื่อไรถือว่าจบคิดในพระพุทธาศาสนา อรวับบดาทางพุทธบริษัททั้งหลายโดยตัวหน้าการที่จะก้าวข้าหาความดีต่อไปขนาะต้องรู้จักทุกขถ้าบุคคลใดรู้จักทุกคราท้นบุคคลนั้นเป็นพระอรหันต์แล้วก็จงอย่าวิทากรว่าผมไปหลันล่ะนีุู่นผมพูดตามลีลาขระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นถ้าถามว่าสมุทัยล่ะก็ไม่ต้องพูดละ ผมขอยืนยันว่าบุคคลใดเห็นทุกทั้งหมดบุคคลนั้นชื่อว่าเป็นพระลานเห็นทุกแล้วก็มีสังขารุเคบคายานวางเฉียในทุกเท่านี้จบกิจวัตธศาสนาวันนี้หมดเวลาขอพูดเพลินไปขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ผลจงมีแด่เพื่อนบิณฑบา้ในนรรดาญาโยมพุทธศาสนาิมกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี